ตอนนี้แม่น้ำใจกำลังจะทำ น้ำพริกของคนอีสานนะคะ คือแจ่วนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี สมุนไพรเยอะมากเลยนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระชายกระเทียม คือใส่ทุกอย่างที่กะว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างนี่คือ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเพราะว่าแม่น้องใจจะไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะคะ จะโขลกแบบโบราณเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็ เราจะเพิ่มเติมก็คือใส่กระชายให้เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดบ้านไหนชอบเนื้อปลานะคะ ใส่เนื้อปลาเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวลดไฟแป๊บหนึ่ง ร้อนเกิน นี่นะคะ พอเรา กะว่ามันสุกแล้วนะคะ เราก็ต้อง อุปกรณ์สำคัญในการทำครกกับสากเลยนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวพอดูคลิปนี้เสร็จคลิปต่อไปมาติดตามดูว่าแม่น้ำใจจะโขลกเป็นยังไงบ้าง